อ๋อ มีผสมอาหารได้ไงไป เอ๊ะมอม ยังเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เออนั่งเอาข้างขวา เอาข้างซ้ายล่ะโอ้โหโอ้โหสวยจังวันนี้สวยจังเลย นั่งลงมอม นั่งไหม เออ โอเคนะกินไม่กินเถอะเอานั่งลง นั่งลงทีนี้เอาข้างขวา ดีสวยๆข้างขวาก่อนเอาข้างซ้าย อ่านี่หมอบลง อ่าเอาลุกขึ้น เอาข้างขวาอีกทีนึงเอาข้างซ้าย เอา เอา ไอ้แดก ซ้ายด้วย ซ้ายด้วยอาจจะร่ำไรฝนตกนั่นน่ะเอา ตกแล้ว เดี๋ยวเสริมให้มอมอืมไม่กินก็แต่ผสมอาหารไม่กินก็ช่าง ก็ให้ขนาดนั้นแล้วล่ะนั่นตัวน้อยกินดียังเลยนั่นอ้างเข้าไป เอาเสริมมอมเสริมขวา ขวา ซ้าย อ่าดีมากอ่ากิน กินดีๆ นะแบ่งกันนะอ่ะ เราเลี้ยงขนาดนี้แล้วก็ว่าเลี้ยงดีที่สุดแล้วล่ะเอา นี่ก็มาใหม่อีก ใครก็มาปล่อยจังเลย สมบัติจากกรรมกัน กินได้ไปนอนกันฝนตกแล้วเนี่ย